ธุ สาธุ สาธุ เบิกมา เบิกโอมเริกมหาเริกข้าจะขอเบิกฟ้า ข้า จะขอเบิกดินข้าจะขอเบิกสิ้นกระแสสิลเห็นบาดาลนาการบัดนี้ จะขอเบิกสุภานิเมตอันเป็นมงคลละเลิกในพิธีบวงสรวงถวายสักการะบูชา แด่องค์บรมบครูทุกพระองค์ญาณณสถานมณฑลพิธีสถานธรรมโรงเจ ปากนครกวนอิมอยู่ไรหูกณเลขที่346หมู่1ตำบลปากนครอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนการบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าในนามของคุณแม่นิรัตแสนโบโด คุณแม่ปุณณิกา มานาจิตและคณะศิษยาสานุศิษย์ในสถานมณฑลพิธีขอน้อมนมัสการบูชาคุณพระรัตนตรัยเจ้า บูชาคุณปีดอนมารดาบูชา คุณครูบาอาจารย์อัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้ง16ห้อง ช่องสวรรค์บนชั้นฟ้าทั้ง15ชั้นดิน14ชั้นพระบาดาล12ท้องพระโรงใหญ่ อินพรหมยมยาขูดคนทันนาคา พระสยามเทวาธิราชพระเสือเมืองพระทรงเมืองพระรักเมืองแม่ประเพิงแม่ประพายแม่ประโพศพแม่ประธรณี เจ้ากุ้งพาดีพระภูมิเจ้าที่ที่ประยุดา อารักษ์อันปกปักรักษาดังสถานมณฑลพิธี กราบขอบารมีองค์พายุรายพระแม่กวนอิมองค์ไตเสียหุกโจ กราบขอพระบารมีองค์ทวดพิกองค์ทวดช่วยองค์ตางอ พร้อมด้วยเหล่าเทพพระยุดาเจ้า ทุกพระองค์เหล่ากุมารากุมาลี อีกบรมบคูเจ้าท้าวพระเทวาผู้เคย ประสิทธิ์ประสาทสภวิชาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พระครูเทพพระครูพรหมบรมโพธิสัตว์พระครูแน่พระครูนำพระครูผู้พำสอนสภวิชาคู่บรรพบุรุษบรรพการ คู่หมอมโนราคู่หมอบีบคู่หมอมันคู่หมอยา อีกทั้งบรมบคู ทั้ง108พระองค์บรมบคู ปู่พระฤาษีทั้ง108พระองค์ญาณอันชำนิชำนาญ